สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่ะนางงามจะกินแกงจืดนะคะ เออ น่าจะใส่วิธีนี้บัด
Today
พี่น้องนี่ผักคะน้าปลูกเองต้นอวบเช่นเดียวกัน นะ มีหลายต้นจะตัดมาเนาะ แล้วก็จะสับแล้วก็จะลวกแล้วก็จะเอาใส่ช่องฟรีซไว้กินหน้าหนาวพี่น้อง หลายแห้งใบใหญ่แห้ง ดูสิ นี่ขนาดปลูกเล่นๆเด้ ใบใหญ่ใบเขียวมากเลยอะ เนาะ บึงใบเดียว อย่างมือข่อย ใหญ่แห้งต้นมันมีหลายต้นมาก <laughs> มาเด้อพี่น้องเก็บผักมาแล้วก็ มาทำแกงอ่อมเนื้อ ใส่อะไรบ้างรู้ไหม อ่อมเนื้อเนี่ยจะมี บักบวบงูนะ เฮ็ดหาไปสลับพี่น้องอ่อมเนื้อแซ่บๆบักบวบงู มาเด้อ ใส่ ผักอีตู่ลงไปจ้ะ หอมๆจวดๆมาเด้อ อ่อมเนื้อแห้งๆพี่น้อง เข้มข้นจี๊ดจ๊าด มาเด้อไปอยาก เนี่ยพี่น้องผัก ตอนเนื้อ ซีมตอนบักบวบงูกันนะอุ้ย ซีมซีม อยู่เมืองนอกได้กินกับไม่แห้ง ปลาร้านัวมากเลย บวบงูพี่น้อง หวาน มาเด้อ สำหรับนางงามก็กิน
เก็บผักบุ้ง
แกงจืด บักหยังเกาะ
ผักบุ้ง
พี่น้อง เอาอ่อน
ไปทำแกงอ่อมเนื้อแซ่บๆ
แกงจืด มันนี่บ่ได้กินเบิ่งให้เบิ่งซิว่าไม่เฮ็ดหยังกินน่ะเด้อ
อุ้ยหลุดมาทั้งรากเลยพี่น้อง
แกงจืดบัก
เห็นป่ะจ๊ะ
หยังเกาะ
ผักบุ้ง
บักแตงกวาพี่น้องบักแตงกวาหยักที่เขาเก็บมานั่นแหละ
เกิดขึ้นมาเก็บแจกแต่คนอื่น
ทำแกงจืดใส่เห็ดหูหนูด้วยนะเห็นไหม เนี่ย
หอมหอม
ให้นางงามรับประทาน
มันเป็นดอกหมดแล้ว
ค่อยก็กิน แกงอ่อมค่อยไปเผ็ดๆจ้ะมา นี่นะคะนางงาม นะคะลองให้นางงามชิมดูจะแซ่บหรือบ่แซ่บ นะฮะ โรยหน้าด้วย ต้นหอมผักชีบะหมี่ อ่ะได้เท่านี้แหละอ่ะ ของค่อยก็จะเป็น แกง อ่อมเนื้อ หมอแนะนำให้กินเนื้อวันละ มันจะแซ่บบ่ ไม่ได้ไปอยู่ทั้งบ้าน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่ะนางงามจะกินแกงจืดนะคะ เออ น่าจะใส่วิธีนี้บัดนี้
Can have the soup with the balletjes and with the stuffed cucumber.
เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องอ่ะ เขาจะกินอย่างสั่นเขากินอย่างสั่นติ นายกับนางเด้บัดทีนี้เอา เขาบ่สดน้ำติเขาก็ตักไปจังสั่นเอา ข่อยกินเป็นอันนี้เด้อพี่น้องเด้อเอาเทสสิอร่อยไหม ตำแตง แกงอ่อมเนื้อ กินแบบบ้านๆนะฮะ แซ่บบ่หวานบ่ cucumber ทำเสร็จแล้วมันหวานอร่อยนะพี่น้อง แซ่บบ่ cucumber อร่อยนะ เนาะมันออกหวานๆชิมมันเด้อ
Nice. Very soft.
Soft มากเลยอ่ะ แตงกวานะ
Soft but tasty.
แตงกวามาทำแล้วมันจะ soft มากก็อยากจะกินเห็ดหูหนูเด้อ เห็ดหูหนูไปเก็บมานะ แซ่บ แกงอ่อมไปหน่อยไม่ได้สดน้ำแกงอ่อมสวด โกโก้ไม่ได้จ้ะ
Nice soup.
ว้าวแกงอ่อมก็อร่อย หอมผักอีตู ดัดแปลงเอา ใส่ทุกอย่างมีอะไรก็ใส่นะจ๊ะ ในมือหลังจะไปเอาข้าวเหนียว ตำแตงเจ้าค่ะ จัดให้ทุกเมนูแล้วนะเกือบทุกเมนูแล้วนะทุกคน ตำแตง สดๆกรอบมากเลยนะ กรอบกรอบกรอบแล้วพี่น้องมาได้หรอ ตำบานๆสูตรไผ่สูตรมัน สูตรอีสานต่างหาก นี่แหละอยู่กันสองคนสิละ 2 ทุ่มกว่าแดดจัดแห้ง จะ3 ทุ่มแล้ว กินบวบงูนะทุกคนเนี่ย เห็นบอก กินเนื้อให้ได้วันละ30 กรัม มันทำให้มีไม่เสียมวลกล้ามเนื้อ มาเลยอ่ะ อยู่เมืองนอกก็ได้กินบวบงูบัดเนี่ย บวบงูนี่มันนุ่มมันหวานดีนะพี่น้อง คำสุดท้ายมาเด้อกินคำใหญ่ๆแล้วสดคำใหญ่ๆแล้วเนี่ย บวบงูคำเนี่ย ตำแตง น้ำแตงอร่อย จำนี่แหละจุ๊บจุ๊บจับจุ๊บจุ๊บสวัสดีครับ บ๊ายบาย